ความ ยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ที่ประเทศไทย บรรพบุรุษของเราเนี่ย สละชีวิตมาเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินมาด้วยเลือดเนื้อด้วยชีวิต แต่เสียดายตอนนี้ท่านนายกเขาไม่ให้เรียนประวัติศาสตร์แล้วนะ ฉันก็ไม่เข้าใจเพราะตอนที่ฉันอยู่เรียนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ก็แสนไม่มีประวัติศาสตร์อะไรเท่าไหร่แต่เราก็ต้องเรียนประวัติศาสตร์ของสวิสแต่เมืองไทยนี่ โอ้โหบรรพบุรุษ เลือดทาแผ่นดินกว่าจะมาถึงที่ให้พวกเราอยู่นั่งอยู่กันสบายมีประเทศชาติเนี่ย เรากลับไม่ให้เรียนประวัติศาสตร์ไม่รู้ว่าใครมาจากไหน เอ๊ะเป็นความคิดที่แปลกประหลาด อย่างที่ <laughs> อเมริกาถามไปเขาก็สอนประวัติศาสตร์ สอนประวัติศาสตร์บ้านเมืองเขาที่ไหนประเทศไหนเขาก็สอนกันแต่ประเทศไทยไม่มี ไม่ทราบว่าแผ่นดินนี้มันรอดมาอยู่จนบัดนี้เพราะใครหรือว่ายังไงกัน โอ้อันนี้น่าตกใจ แต่ชาวต่างประเทศยังไม่ค่อยทราบว่า ประเทศ นักเรียนไทยนี่ไม่มีการสอนประวัติศาสตร์ชาติ เลย
สวัสดีครับพัชระ ภูเจริญภักดีครับส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองนะฮะ สืบสานรักษาต่อยอดครับ ตื่นเช้าขึ้นมาไหว้พระสวดมนต์นะฮะ ธรรมะนาวาวังพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ เรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งและผมมีพุทธศาสนาเป็นที่พึ่ง และ ผมมีพระหลวงร.9สมเด็จพระพันปีหลวงนะฮะพระหลวงร.9พันปีหลวง และ สมเด็จพระชิตเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นร่มโพล่มไทรของชีวิตครับ ผมเองศึกษาธรรมะตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10และเจ้าฟ้าชายทีปังกรนะฮะ เมื่อเช้านี้อ่านของอาจารย์ชอนอ่านแล้วก็สบายใจอ่านแล้วก็สบายใจแล้วก็ กราบเจ้าคุณนอพระที่สมเด็จพระพันปีหลวงอุปถัมภ์กราบหลวงตาบัวนะฮะหลวงตาบัวเป็นพระสุปฏิปันโนที่เรารู้ทันคนทำลายชาติศาสน์กษัตริย์ ผมถึง ให้กำลังใจนักการเมืองทุกท่าน ที่ ปกป้องมาตรา 112 นะฮะแต่ว่าในเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันผมต้องต่อสู้ครับ เพราะการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นมะเร็งร้ายนะฮะ คนทำลายชาติศาสน์กษัตริย์เนี่ยประเทศไทยเรามีพระสยามเทวาธิราชนะฮะ เมื่อวานเนี่ยที่ผมเรียนแล้วว่าผมไปกราบพระหลวงร.1ที่สะพานพุทธ เพราะตอนคืนเนี่ย ฝัน เห็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ผมก็ไปกราบตามปกติ แล้วก็เลยไปกราบหลายวัด นะฮะรวมทั้งวัดพับแล้วก็ไปที่หลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมครับ เพื่อเติมพลังธรรมะพลังธรรมที่ว่าหนึ่งเนี่ย ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ สมเด็จแม่สมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยเพราะฉะนั้นผมจะต้อง1 ปีเนี่ยจะศึกษาธรรมะแล้วก็เตรียมกฐินตกเตรียมทุกอย่างเลยแล้วจะไปวัดวัดหนึ่งนะฮะ ที่ภาคใต้คือผมจะกลับเรียนอย่างนี้นะครับ ในสมัยที่พระพันปีหลวงทรงมีพระวรกายแข็งแรงเนี่ย ในภาคใต้เนี่ยพระองค์จะพระราชทานกฐิน พร้อมเครื่องบริวารให้ไปทอดแล้วก็หาเจ้าภาพไปทอดกัน คือเป็นการอุปถัมภ์คุ้มครองพุทธศาสนาและมีวัดวัดหนึ่งท่านเจ้าวาดเนี่ย เป็นน้องชายของท่านนั้นที่ปานาเละเนี่ยนะฮะที่ ถูกคนไม่ดีลอบฆ่าเหลืออยู่องค์เดียว ปีนี้ผมก็โทรหาท่านอนันต์และโทรหาท่านเจ้าวาดท่านบอกว่า วัดท่านมีแค่4 รูปท่านไม่รับกฐินครับ ผมอยากได้วัดอย่างนี้ครับคือปีนี้ผมจะปรับใหม่แล้วนะฮะ2519ต้องปรับดูว่าการที่เราจะกระทอดกฐินวัดไหนวัดนั้นเนี่ย ต้องมีศรัทธาศรัทธาเนี่ยมันก็คือเกิดจากอย่างน้อยเนี่ย ต้องมีพระ5 รูปครับแต่จะต่างกับพระอาจารย์ชรนะพระชาคโลเนี่ยรอบวัดท่านเนี่ย 7-8 รูป แต่ ในซุ้มของท่านในกลุ่มที่ท่านทำวัดป่าทอศรีเนี่ย มีไม่ถึงมี4 รูปขาดไปรูปเดียวท่านก็ไม่ยอมรับกฐินครับ อันนี้คือพูดไปแล้วหลังจากวันลอยกระทงไปแล้วนะฮะก็ ชาวเชียงใหม่ก็สูญเสียเจ้าวาดวัดเชียงมั่นครับ ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับชาวเชียงใหม่นะฮะ แต่การทำความดีการส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน สืบสาน รักษาต่อยอดนะฮะแล้วก็ได้ฟังข่าว พี่น้องชาวนาฐานรากเขาก็ เขาต่อไปนี้เขาจะมีต้นยูคาลิปตัสกันหมดแล้วประเทศไทยจะเขียวชอุ่มไปด้วยต้นยูคาลิปตัสเพราะว่านโยบายของ ผู้บริหารระดับสูงนะฮะแต่ว่าเราก็ยังจะมีข้าว คาร์บอนต่ำอะไรอีกมากมายซึ่งก็ ดูจากคำสั่งที่ปรึกษาอธิบดีกรมการข้าวก็มี คุณธันทรเทพ ยิ้มละไมหรือย้ำอะไรผมจำไม่ได้เจอประมาณ เจอที่สภา 3-4 ครั้งเจอเพราะว่า ไปหาท่านสสดาบดวงฤทธิ์เนี่ยนะฮะดวงฤทธิ์เป็นคนมีความสามารถ คือหนึ่งก็ไปปรึกษาเรื่องงานแล้วก็ครั้งแรกก็ไปด้วยตัวเอง2 ครั้ง ครั้งที่2นี่ไปกับอธิการมทรล้านนา ก็เลยอยากจะเรียนอธิบดีกรมการข้าวกับธันทรเทพที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยว่า มทรล้านนาวิทยาเขต พิษณุโลกเนี่ยทำเรื่องข้าวมานานเลยนะฮะเรื่องนี้ทำเรื่องข้าว โดยเฉพาะข้าวคาร์บอนต่ำ รวมทั้งไม่ว่าจะเป็นวิทยาเขต ราชมงคลเชียงรายอยู่ติดกับพะเยาเนี่ย หรือราชมงคลเชียงใหม่ ที่ตั้งสำนักงานธิการแม่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากนำเสนอ คุณธันทรเทพที่ปรึกษาอธิบดีกรมการข้าวแล้วก็อธิบดีกรมการข้าวเนี่ยเพราะว่า ชาวนาเขาบอกว่ามัน มีอยู่บางยุคเนี่ยมันอยู่ในยุคมืดมากเลยนะฮะแต่ยุคของอธิบดีอานนท์เนี่ยผมไม่รู้จักหรอกแต่ก็ ดูจาก Facebook ของคุณธันทรเทพเนี่ยนะฮะ คือผมนี่ก็ศึกษาเพราะบ้านผมเป็นสมุทรปราการเนี่ย มีการนิคมมีอะไรเยอะแยะแล้วผมสนิทกับพี่ๆการนิคมในสมัยก่อน ตั้งแต่พี่อนันต์นะฮะวัดเดชามาที่เป็นอาร์คิเต็ก พี่มวลอุตสิงห์พ่อท่านรัฐมนตรีผมก็ ศึกษาเรื่องนี้แต่เรื่องข้าวเนี่ยศึกษาอายุ24ท่านโกศลไกรฤกษ์เป็น รัฐมนตรีพาณิชย์ท่านสนใจเรื่องข้าวแต่ท่านยิ่งพันธ์เนี่ยเป็นสสพิษณุโลกเป็นเลขามนตรีคมนาคม อะไรมากมายก็ทำเรื่องข้าวชาวนาศรีภิรมย์พรหมพิรามสนามชัยห่างมาเรื่อยมาถึงชัยนาท กับรองผู้ว่ากับผู้ว่าในอดีตและปัจจุบันไม่ในนั้นแล้วนะปัจจุบันผมทำพื้นที่เชียงใหม่ส่วนใหญ่พิษณุโลก ทำพื้นที่หมายถึงว่าไปคุกคีกับชาวนาอย่าง ศรีภิรมย์พรหมพิรามเนี่ยเกือบทุกตำบลนะฮะนายกปลัดอบต.เพราะเป็นเมืองข้าวมีเขื่อนนเรศวรชัยนาทเนี่ยเขื่อนหรือ ไปอุตรดิตถ์ก็มีเขื่อน ตากมีเขื่อน อันนี้คือพื้นที่ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณบริหารกระทรวง ต่อไปก็จะมีการ ปลูกยูคาลิปตัสกันนะมีข้าวคาร์บอนต่ำ ก็ฝันคงเป็นจริงแต่ว่า อย่างหนึ่งอยากจะเรียนคุณธรเทพให้ช่วยไปอธิบดีไปดูด้วยว่า มีการจ้าง คนของคนสนิทฮุนเซนเดือนละ 30,000 จริงไหมนะฮะตำแหน่งอะไรอายุเท่าไหร่จ้างกันได้ยังไงจ้างชั่วคราว1 ปี2 ปี3 ปีอันนี้ก็ขอฝากคุณธันทรเทพสตาฟผมรู้จักในนามคณะทำงานของ ท่านดวงฤทธิ์นะฮะแล้วก็เห็น ช่วย สมัยร่วมไทยสร้างชาติก็มีทำเรื่องกฎหมายของการนิคมเรื่องอะไรมากมายก็ถือว่าสตาฟของอธิบดีสีขาวที่ชื่อนนท์นนทรีก็มีรู้จักคนนึงแต่ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวพูดคุยกับน้องครับสองสามครั้งมีการ เล่าและเล่าสู่กันฟังแต่ว่า บริบทของการทำรถ EV ยังไม่เสร็จนะฮะซึ่งจะทำต่อขึ้น ผมเชื่อมั่นว่าท่านอนุทินจะสนับสนุนเชื่อมั่นท่านรัฐมนตรี ท่าน ธนากรวังบุญคงชนะเนี่ยนะฮะเคยรู้จักท่านครั้งแรกที่ร้านกินเส้นของท่านสมศักดิ์แล้วท่าน ก็ไป ทำไปเรื่องราวของชาวนาก็ปรึกษาท่านอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็ต่อมาทำมาเป็นโฆษก เป็นนายกแล้วก็มาเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเนี่ย แล้วก็ท่านจ่ายศสิงห์นี่ คนแปดริ้วเพราะฉะนั้นนี่ สมาคมที่เราจัดตั้งขึ้นคือนวัตกรรมใหม่ก็คือมี EV มีรถไฟฟ้ามีไฮโดรเจนกับมทรล้านนา และมหาวิทยาลัยต่างๆรวมทั้งเรื่องข้าวทำมายาวนานมากเลยก็คาดว่าจะสำเร็จและเดินไปได้ในอธิบดีสีขาวท่านอานนท์เนี่ย คือท่านอานนท์เนี่ยท่านผมศึกษาประวัติท่าน ต่างจาก ข้าราชการประจำคนอื่นนะฮะคือเติบโตด้วยความสามารถและก็ที่สำคัญคือ น่าจบเศรษฐศาสตร์เช่นเดียวกับรองกิจนี่รองปลัดกระทรวงนะฮะ รองปลัดกระทรวงนี่ผมทำเรื่องข้าวกับนายอำเภอพิสารอุตมะเวทินแล้วก็ หลายนายอำเภอพ่อน้องโอก็ทำนะฮะ คุณพ่อท่านนะคือก็ทำเรื่องข้าวและชาวนานานตั้งแต่สมัย สิงห์ดำรุ่นหนึ่งเป็นผู้ว่า ครับ ก็เลยทำให้ รู้ว่าต่อมาแต่ผู้ว่าที่ ทำให้ผมเข้าใจเรื่องข้าวมากที่สุดคือ ท่านอภัยจันทนจุลกะนะย้ายจากผู้ว่า สระบุรี ไปเป็นผู้ว่าพิษณุโลกเป็นสิงห์ดำหนุ่มมากเลยตอนนั้นแต่ก็เป็นผู้ว่าก่อนท่าน เสริมศักดิ์พงษ์พนิษฐ์หลายปีแต่พี่เสริมนี่ก็เป็นคน บางกระทุ่มเช่นเดียวกับพี่ยิ่งหรืออายิ่งเนี่ยนะฮะ อันนี้คือความจริงความดีชนะทุกแต่วันนี้เนี่ยก็อยากให้ฐานรากทั้งหมดฐานรากนี่คือเกษตรกรชาวนาผู้ส่งกาแฟนะครับ หันมาเอ็กซเรย์อย่าไปก้มหัวให้ผู้นำชาวนาบางขอโทษครับผู้นำเกษตรกรฐานรากบางคน หรือ40บางคนหรือ featuring กับ40บางคนบางคนเป็นคังคุบาลเป็นสันฝาน เป็นอะไรต่อมีอะไรเป็นนักฆ่า ก็ต้องกระชากลากไส้เขาจะเป็นอะไรช่างเขาเขาจะทำดีหรือไม่ดีช่างเขาแต่อย่าทุจริตคอร์รัปชันครับเพราะประมาณ1,000 ล้าน940 ล้านสำคัญครับ ฝาก อธิบดีกรมการข้าวผ่านคุณธันทรเทพเนี่ยดูใน Facebook ด้วย ช่วยตรวจสอบว่า มีไหม งบมันตกไปได้ไงตอบจริงไหมเพราะคาดการณ์เนี่ยเขามาเล่าให้ผมฟังร้องไห้มาหาผมเนี่ยนะฮะ ผมก็มีเอกสารหมดบอกว่าโอ้สบายแล้วเนี่ยผมดูชื่อคุณธรเทพเป็นที่ปรึกษา อธิบดีกรมการข้าวก็เชื่อมั่นหนึ่งเชื่อมั่นตัวอธิบดีกรมการข้าวแล้ว จุฬา นะแล้วก็มา เห็นคุณธรเทพสตาฟของดวงฤทธิ์เนี่ย คือสมัยก่อนในสมัยที่ท่านชันชัยมีชีวิตอยู่เนี่ยเวลาผมไปกับเอ่ยชื่อพี่ต่อยพระเดชอุทัยชินวัตรเนี่ย ก็จะได้ รู้จัก เนี่ยนะฮะแล้วก็รู้จักผู้ใหญ่ในวงแวดวงการศึกษาแล้วก็ ถือว่าคุณดวงฤทธิ์นี่ ผลักดันให้ BTU เนี่ยมหาลัยกรุงเทพสู่สากลจนกระทั่งเนี่ย พี่น้อง อธิการต่างๆไม่ว่าอาจารย์เพิ่มเลยก็ชื่นชมนะวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ท่านผู้ใหญ่ในกระทรวงที่ต่อไปนี้ประเทศไทยเราจะมียูคาลิปตัส มากนะฮะ แต่มีเรื่องอื่นที่ผมทำและเคยนำเสนอไว้ว่า ก็คงจะผ่านไปทาง ดร.หิมาลัยครับคืออย่างนี้ครับ ผมต้องเรียนว่าผมทำงานการเมืองเนี่ยผมเจอสุภาพบุรุษการเมืองนะฮะ ดร.หิมาลัยผิวพรรณเนี่ยผมรู้จักแต่ถ้าไม่รู้จักผมนะฮะคือ ตระกูลผมบ้านผมก็เป็น ทหารนะทหารตำรวจแล้วก็ คุณอาก็เป็นผ่านศึกเวียดนาม อยู่อเมริกาก็ ช่วงนั้นผมก็ รับราชการโดยก็ซื้อหน้าเขียนเพราะว่าการต่อสู้กับเพื่อนรักถูกฆ่าตายนายกถูกฆ่าตายสจ.ถูกฆ่าตาย เจ้าวาดถูกฆ่าตายต้องมีสื่อก็ใช้ รู้จักพี่เขาพี่ตุ๊วัชรพงศ์วัชรพิสิทธิ์นะฮะ เนี่ยนะฮะเป็นเพื่อนของ ผู้ใหญ่ใจดีเรื่องราวต่างๆนะของพี่เด็ดพระเดชภูรปฏิภาณ พี่ตีปรเมศวชรปานนะฮะครับถึงไปหลุพยาเวลาไปหลุพยาก็จะเจอดร.หิมาลัยเนี่ย เพราะผม คุณอาก็ดีใครก็ดีก็ เคารพนับถือ ผู้ใหญ่ใจดีที่พลเอกอัครเดช ศรีประภาเนี่ยนะฮะ ก็ ไปหลุพยามั่งไปงานไม่ว่างานเจ๊หน่อยผมก็ งานสมัยเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขก็เจอท่านพลเอกอัครเดชไปกับ เตรียมพี่ๆเตรียมทหารเตรียม10เตรียม11เตรียม2นะฮะ ก็เลย ครั้งหนึ่งก็ต่อสู้กับมาเฟีย ในประสบการณ์ก็ ถือว่าได้รับความคุ้มครองจากพี่ๆเขา แต่คนที่คุ้มครองทางอ้อมคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมนอนในค่าย บ้านอยู่ติดกับใหญ่เนี่ยบ้านที่ผมนอนติดกับ พลเอกอมฤตเนี่ย แต่ไม่ได้บอกว่าชื่ออะไรเจ้าของบ้าน แต่นี่คือความเป็นจริงว่า ทำไมผมสนับสนุนดร.หิมาลัยผิวพรรณนะฮะ เป็นคนดีเป็นคนที่ มีความจริงใจกับฐานรากขนาด คืออย่างที่นครสวรรค์ แล้วก็พิจิตรนี่ผมลงพื้นที่กับดร.หิมาลัยนะฮะคือลงในซีของผมนะฮะแต่ก็จะไปเจอ ดร.หิมาลัยที่นั่นทุกครั้งอันนี้นะฮะ แม้กระทั่งเชียงใหม่เนี่ยเราทำงานกันด้วยหัวใจ พี่น้องเชียงใหม่น้องๆมทรล้านนาจนกระทั่ง คนภาคเหนือเขาเรียกมทรล้านนาว่า มหาลัยลุงตู่ครับก็ วันนี้ขอฝากดร.หิมาลัยผิวพรรณนะฮะ ขอฝากทิบดีอานนท์และคุณธันทรเทพหนึ่งเรื่อง จะมีเรื่องการอะไรให้ซื้ออะไรแต่ไม่อะไรให้เซ็นสัญญาต่อไปดูว่ามีการล็อกสเปคหรือไม่ ก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณ ที่สุดเลยคือประเทศไทยนะฮะที่สถาปนาโดยราชวงศ์จักรีกราบพระบาทพระชนกจักรีกราบพระบาทพระหลวงรัชกาลที่1รัชกาลที่2รัชกาลที่3รัชกาลที่4รัชกาลที่5รัชกาลที่6ที่7ที่8รัชกาลที่9และที่10ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงเรียนย้ำอย่างนี้ว่า ประเทศไทยของเราพระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองปกป้องปฐพีครับไม่ใช่ นัก การเมือง คนหนึ่งคนใดหรือ จะเป็นเขาเรียกวันนี้มันมีเรื่องราวเครือข่ายสแกมเมอร์หรืออะไรก็ฟังจากรัฐบาลด้วยฟังท่านอนุทินท่านลุย ฟังจาก พลเอกสุเชษฐ์พันธ์ก็รู้ มันก็เลยเจือสมกันครับครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอก คนค้นธรรมนะฮะ คนบ้านนอกลุงเอกบางหลงและ พชรวาไรตี้ครับ
ท่านนายกไม่ได้ตั้งให้ผมเป็น หัวหน้าหรือเป็นประธานนั่งหัวโต๊ะในการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนั้น แต่ในฐานะเป็นประธานคณะกรรมการ นะครับป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์แห่งชาติโดยตำแหน่งนะครับ เราก็จะต้องทำหน้าที่ตรงนี้เราเป็นผู้กำหนดนโยบายนะครับส่วน ประธานแต่ละอนุที่เป็นผู้ปฏิบัตินะครับก็จะเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการพม.ที่จะต้องไปปฏิบัติเราเป็นผู้กำหนดนโยบายข้างบนนะครับอันนี้อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์นะครับเราต้องป้องกันและปราบปรามอย่างเอาจริงเอาจังอันนี้พวกเราต้องเข้าใจนะครับ ส่วนในเรื่องของ วลีต่างๆเรามาถึงจุดนี้แล้วนะบางเรื่องก็ให้มันเข้าหูขวาออกทะลุหูซ้าย นะครับ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอย่าไปคิดมากทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นะครับ
แต่ไม่ได้มีความรู้สึกโกรธอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นพรรคร่วมด้วย
อ๋อผมกับ ลาดานี่คบกันมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน นะครับไม่มีคำว่าโกรธในพี่น้องร่วมสาบาน นะครับแล้วก็ เข้าใจเจตนาสไตล์เจตนาของท่านชาดาว่าท่าน เป็นคนตรงไปตรงมาเช่นเดียวกับผมนะครับอะไรก็ตาม ที่ พูดกันแล้วไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนาเราเป็นพี่น้องกันไม่มีโกรธเคืองกัน นะครับ
ท่านรองคะมองยังไงกับปฏิกิริยาในการที่ตอนนี้จะมีปัญหามีเรื่องมาโยงเอาท่านไปโยงเกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ ซึ่งเป็นเรื่องสีเทาๆในช่วงที่ใกล้จะมีการเลือกตั้ง
เราเป็นนักการเมืองเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผม ย้ำเสมอและยืนยันเสมอว่าต้องพร้อมถูกตรวจสอบนะครับ ผมอยู่เวทีนี้มาตั้งแต่ปี 2562 ผ่านเรื่องหนักๆมาแล้วนะครับแล้วก็เรื่องที่กำลังเจอทุกวันนี้ เราพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเราบริสุทธิ์นะครับก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ ต้องทำงานตามที่รับมอบหมายให้ดีที่สุดนะครับ วันหนึ่งเมื่อเบื่อการเมืองแล้วก็เป็นหน้าที่ของทายาทรุ่นใหม่จะต้องทำหน้าที่แทนผมต่อไป นะครับดังนั้นผมยืนยันว่าเรามาทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชนอย่าไปคิดมากการเมือง เราไม่เล่นการเมืองมากกว่าการทำการบ้านอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
กังวลจะกระทบฐานเสียงไหม ที่มีอยู่
ต้องเรียนว่าฐานเสียงของพรรคกล้าธรรมเนี่ยนะครับในช่วงผ่านมาเนี่ยเนื่องจากเราทำงาน นะครับแล้วก็ มันตอบโจทย์และพี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์นะครับก็เป็นเรื่องปกติที่พี่น้องฐานรากเขา จะนิยมชมชอบในพรรคกล้าธรรม เราก็ทำต่อไปครับ